อันก็มีอีกอย่างหนึ่งเด้อบาดนี้ ข้อยก็สิเอาผัวใหม่เด้บาดนี้
ฮ้วย มาสร้างว่าแท้
ก็สิจั่งว่าจั่งใด พ่อย่างลูกหลาพ่อย่างพ่อย่าง
แม่ไปไสแม่
อุ้ยแม่สิพาไปหาอีพ่อ อีพ่อว่าสิบวชนี่แม่สิพาไปถามพ่อมึงสิบวชมื้อใด เอาพ่อย่างลูกหลาพ่อย่างพ่อย่าง เฒ่า ข้อยได้ยินว่าเจ้าสิบวชบ่
เอ้า ก็ว่าสิบวชแหล้ว
อั่นเจ้าสิบวชมื้อใดล่ะบัดนี้ นั่นล่ะข้อยก็ได้ยินว่าเจ้าสิบวชข้อยก็เลยพาลูกพาเต้ามาหาเจ้านี่ล่ะ แล้วเจ้าสิบวชมื้อใดบาดนี้
ฮ้วย ข้อยว่าก็สิอยากบวชเร็วเร็วนี้แหล้ว ให้หลวงปู่เพิ่นหามื้อให้อยู่
นั่นล่ะคันคันเจ้าสิบวชอีหลีแม่นตั่ว
ก็สิบวชตั่ว
นั่นล่ะคันเจ้าสิบวชข้อยก็สิเว้านำเจ้าบาดนี้ คันเจ้าสิบวชบัดนี้ไร่นาตากล้างัวควายเรือนชานข้อยก็สิขายเด้อบาดนี้
ฮักกี้ฮัก
เพราะว่าเจ้านั่นบ่อยู่นำข้อยแล้วบ่มีผู้ใดพาเฮ็ดพาสร้างแล้วบ่มีคนพาข้อยเฮ็ดแล้วข้อยก็สิขายถิ้มเด้อบาดนี้
ขายตั่ว ข้อยละทางโลกแล้วน้อ ขายก็ขายไปติ
เออ คันเจ้าว่าจั่งซั้นข้อยก็สิสำบายใจ
เออ เจ้าอยากขายก็ขาย เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดโลด
แต่ว่าก็มีอีกเรื่องหนึ่งข้อยสิบอกเจ้า
เรื่องหยังล่ะบาดนี้
ข้อยก็สิเอาผัวใหม่เด้อบาดนี้
ฮ้วย มาสร้างว่าแท้
สร้างว่าจั่งใดก็เจ้าสิบวชเนาะ คันข้อยบ่เอาใหม่ไผสิเฮ็ดสิพาข้อยเฮ็ดพาข้อยสร้างไผสิเลี้ยงลูกช่วยข้อย
คุยปาไปดู
เอาบ่ได้ เอาบ่ได้
สิเอาบ่ได้จั่งใด
ฮ้วย เอาบ่ได้แหล้ว ข้อยสิเมือนำเจ้าเดี๋ยวนี้ล่ะ
ฮ้วย เฒ่านี้จั่งใดสิว่าจั่งซี้
ข้อยบ่บวชแล้วล่ะ ข้อยสิเมือนำเจ้าล่ะบาดนี้
โอ๊ย ขนาดก็เมือขนาด
โอ
โอ๊ย เฒ่าห่านี่
้